นี่ค่ะ ป๊าด ค่ะค่ะ แล้วค่ะ เอาได้หาเห็ดผึ้งหวานแล้วทีนี้ สวัสดีค่ะทุกคน มาอีกแล้ว มาอีกแล้วค่ะ ไก่พามาเที่ยวป่าอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งมาถึงป่าค่ะ วันนี้มากันสี่คนค่ะ ทีมบ้าเห็ดเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ไปค่ะ ป่านี้เป็นป่ามันปูอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ป่าที่เก็บวันก่อนนั่นแหละค่ะ เดิมๆ <laughs> เดิมๆ เพิ่มเติมคือเห็ดเยอะ <laughs> ไปค่ะ มาลุ้นกันค่ะ ว่าจะได้เห็ดเยอะไหมวันนี้ อุ้ย แดดดีค่ะ วันนี้แดดดีค่ะ นี่ เพิ่งถึงป่า ไปค่ะ มาช่วยกันเก็บกันค่ะวันนี้ <laughs> เจอแล้ว เจอแล้ว <laughs> เจอแล้วค่ะ เจอเห็ดแห้งค่ะ เข้ามานิดนึงก็เจอแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็ดแห้ง รอยหมูขุดค่ะ นี่ อันนี้แห้งจน นี่ค่ะ รอยหมูขุดค่ะ นี่ดอกหมาน ดอกหมาน ดอกแรกโชคดีค่ะ <laughs> ป่านี่แห้งมากเลยค่ะ ฝนไม่ตกทั้งอาทิตย์แล้วค่ะ ป่าแห้ง วันนี้ก็แดดดีค่ะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าฝนจะตกค่ะ อาทิตย์หน้าฝนตก เดินเจอไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่เจอกลุ่มใหญ่ค่ะ อันนี้เละค่ะ <laughs> ผีก็เรียกกัน มีทัก เอ้ย ทัก เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ค่ะ เจอแล้วทุกคนจ๋า <laughs> ยอบอยู่ใต้ต้นสนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องมุดเข้าไป นี่ค่ะ มันอยู่ใต้ต้นสนค่ะ นี่ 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 อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ มาเลย มาเลยพี่ มาเก็บเลย มาทางนี้พี่เพน มานี่ค่ะ ให้พี่เขามาเก็บ ข้างในนู้น เดี๋ยวค่อยมุดเข้าไปค่ะ มันรกนี่ค่ะ ดูเถอะค่ะ เดินมาเจอผึ้งหวานค่ะ กลุ่มมันปูนั่นก็ให้พี่เขาเก็บเมื่อกี้ค่ะ มันมุดยาก <laughs> พี่ก็ตัวเล็กมุดค่ะ นี่ค่ะ เดินมา โอ้ย เดินมาเจอผึ้งหวานดอกนึงค่ะ ทากเต็มเลย ไม่ค่อยสวยแต่ว่าเอาได้อยู่ค่ะ ขาแข็งปุ๊กค่ะ เจออีกดอกนึงค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานเริ่มเกิดแล้ว <laughs> นี่ค่ะ เริ่มเกิดแล้วค่ะ เอาได้หาเห็ดผึ้งหวานแล้วทีนี้ ไม่ต้องหามันปูแล้วค่ะ ตัดก่อน มีหนอนไหม นี่ขาวจั๊วะเลยค่ะ ได้สองดอกแล้วค่ะ หาเห็ดผึ้งหวานกันนั่น ไม่หาแล้วมันปู <laughs> สวยๆค่ะ ดอกยังเล็กๆค่ะตรงนี้ อ่อนๆเลยค่ะ เจออีกหนึ่งดอก เจอผึ้งหวานอีกหนึ่งดอกค่ะ โอ้ย มีลูกกันค่ะ โอ้ย ขอโทษ ขอโทษ หัวหลุดเลยค่ะ โอ้ย เริ่มเกิดแล้วค่ะผึ้งหวาน สรุปว่าป่านี้เริ่มมีแล้วค่ะ นี่ค่ะ อวบๆเลยค่ะ อ่อนๆค่ะ หาต่อ หาต่อ อีกดอกหนึ่งค่ะ อีก อุ้ย อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง เอาแล้ว เอาแล้ว เจอเห็ดผึ้งหวานแล้วค่ะวันนี้ นี่ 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 สองดอก เพิ่งเกิดค่ะ สรุปว่าผึ้งหวานเพิ่งเกิด วันก่อนมายังไม่เจอ โอ้ย ดอกอ่อนๆค่ะ อุ้ย ได้เก็บผึ้งหวานแล้วค่ะทุกคน เห็ดมาโลนี่ค่ะ กินน้อยเหมือนกันนะคะเห็ดนี่ ถ้าดอกบานๆนะไก่จะเอาเอ้ยไม่ใช่ค่ะ <laughs> ถ้าดอกตุ่มๆอะค่ะไก่จะเอาไปแกงค่ะ แต่ถ้าบานๆไก่ก็ไม่ค่อยเอา เพราะว่านอนข้างในเยอะ <laughs> เห็ดนี่นอนจะเยอะข้างใน นี่ค่ะ ตัดข้ามาถึงทำไมมีนอนค่ะ อ่อนๆนะอุ้ยนี่ค่ะ พอตัดข้ามาถึงจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นอนอยู่ข้างใน นี่ อีกดอกนึงค่ะอีกดอกนึง มีแต่อ่อนๆค่ะเห็ดเพิ่งเกิดนี่ค่ะ อย่าตัดข้าเลยมีนอนไหมค่ะ เดี๋ยวใครจะไปตัดข้าทีเดียวค่ะ ดูก่อนว่ามีนอนไหม ใครไปตัดข้าทีเดียว หาต่อหาต่ออุ้ยได้ไล่ดอกอยู่ค่ะผึ้งหวานวันนี้ อีกหนึ่งดอก บาดค่ะค่ะ โอ้ย ตัก ดูข้านี่ค่ะ อวบข้าอวบมากค่ะนี่มีลูกกำลังจะเกิดด้วยค่ะแต่เคยมาเจอเสียก่อนค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ดอกอวบๆค่ะเห็ดผึ้งหวานวันนี้โอ้ยดีใจดีใจได้กินผึ้งหวานค่ะ ห้าตัวห้าตัวค่ะ ช่วยไก่ห้าด้วยนะคะผึ้งหวาน ผึ้งหวานห้ายากตาไม่ค่อยดีจะมองไม่ค่อยเห็นค่ะ พอดอกก็ยังเล็กแต่ว่ามันปูสีเหลืองจะมองเห็นชัด ไปค่ะนี่ค่ะ ป่า ตายป่าส้นค่ะ หาต่อหาต่อ ดอกนี้ ดอกนี้มาช้าไป ค่ะ โอ้ย หัวหักเลยค่ะอย่างอ่อนนี่ค่ะแต่ว่า ถ้ากิน เอาได้อยู่ค่ะข้าแก้งโป๊กเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้าไม่เป็นนอนค่ะ นี่เอาได้เอาได้ค่ะ เดี๋ยวจะแต่งเอาค่ะ โอ้ยผึ้งหวานออกเยอะค่ะป่านี่ หาต่อหาต่อค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ ค่ะ ดูข้านี่ค่ะ ข้าเท้าแค้นเลยค่ะ อีกดอกหนึ่งด้วยแต่อันดอกนี้หัวให้ค่ะ ใครเอาหัวไปไหน นี่ค่ะหัวให้แล้วแต่ข้า ขาก็เอาค่ะ เอ็ดผึ้งหวานพึ่งออก เอาหมดค่ะช่วงนี้ นี่สวยๆค่ะ <laughs> อ้วนมากเลยค่ะ โอ้ยเห็ดผึ้งหวานเยอะอยู่ค่ะ ได้หลายดอกเป็นนั่นแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะดูว่ามีหนอนไหมคะ นี่ไม่มีหนอนค่ะ เดี๋ยวก็จะตัดขาทีเดียว หาต่อหาต่อค่ะ มาเจออันนี้ค่ะ มันปูนิดนึงค่ะ เจอมันปู นี่แห้ง ปลาแห้ง มีแต่ข้าวบวบๆค่ะ วันนี้เก็บตังมันปูตังผึ้งหวานเลยค่ะ แดดดีมากวันนี้ร้อน เนื้อแตกเลยค่ะ เมื่อกี้เดินไปที่พี่เขา พี่ก็ได้มัน พี่เขาสามคนนะ ได้มันปูอะค่ะ เด็ดมันปู เต็มตะกร้าทั้งสามคนเลยค่ะ ตอนลงไปกินข้าวอะค่ะ แต่ก็เห็นมองแต่มาหาผึ้งหวานอยู่ค่ะ <laughs> นี่ไม่ได้เก็บมันปูเท่าใดค่ะ วันนี้ฮะ ตั้งใจจะขึ้นมาหาผึ้งหวาน เดินมาเจออันนี้ค่ะ เดินมาเจอมันปูค่ะ เดินมาเจอเห็ดมันปู เก็บผึ้งหวานอยู่ดีๆ เห็ดจะแห้งๆแล้วค่ะ เพราะว่าฝนไม่ตกค่ะ แห้ง แห้งธรรมชาติเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ ถ้าว่าอันไหนเขานั่นเกิน ก็ปล่อยเขาไว้นี่แหละค่ะ เปื่อย ฝังอยู่ใต้หม้อจนนั่นแล้วค่ะ เดินมาเจออีกดอกนึงค่ะ อยู่ใต้นี่เลยค่ะ ใต้ รากส้นค่ะ ไม่รู้ขาอยู่ตรงไหน หาขาไม่เจอค่ะ โอ้ย อยู่ใต้นี่ค่ะ เก็บ เห็ดไม่ได้ นี่ค่ะ แอบอยู่ใต้ส้นค่ะ ดอกเดียว สวยมาก
มาเบิง มาเบิงพี่เพ็ญ
มาเบิง มาเบิงพี่เพ็ญ
มันสิคือดอก ไม่ มันเหมือนดอกเห็ด เดี๋ยวพี่จะพาไปดูดอกเห็ดไอ้นี่
นี่ค่ะ เจออีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวให้พี่เพ็ญดู ให้พี่เพ็ญจับก่อน
พี่เพ็ญจับ
ดูว่ามันจะออกแบบนี้ไงพี่
เนี่ย แล้วเหยียบนั่นแหละ ถ้าว่า
อุ๊ย ตายแล้ว
ตะปุดตะปิด
โอ้ย ตาย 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 หัน หัน พี่เพ็ญมันอาจจะมีลูกมีเต้า
นี่
อุ้ย สวย
ดูของพี่กุล ดูของพี่กุลค่ะ โอ้ย บ้องเดียวเท่าแขนเลย
ดูป้า น้องไก่กะ โอ้โหสวยนะเนี่ยเนาะ
นี่ค่ะ นี่ของพี่กุลบ้องเดียวเท่าแขนเลย ยังงามค่ะ นี่พี่เพ็ญยังสวยเลย
รอบที่สี่แล้วนะเนี่ย อุ้ย สวยจังเลย
สวยมาก มีแต่อ่อนๆนะพี่ นี่ นี่
โอ้ย
พี่กุลเนอะ ดอกอ่อนกำลังกินเลยพี่ โอ้ย ได้เห็ดผึ้งหวาน ไม่ผักห้ามันปูแล้วก็วันนี้ รอบที่ห้า